ถ่ายถ่ายโดนหน้าลึกกว่านี้ เดี๋ยว พี่โน่ หนูข้าม พี่โน่พี่ลิศ
ไม่ได้เข้า
พี่โน่พี่ลิศไปไหนคะ
เข้าไม่เข้า เปล่าผมเอ่อ ที่ที่ทำงานขอกิน
พี่ลิศไปไหนอะพี่โน่
ครับ ลิศเหรอลิศไปถ่ายละครไงเอ
ขอดูหน้าหน่อยนะไม่ได้เห็นหน้าหลายวันอ่ะ
อลิศเลยไป
นะ
ทางไง
มองไม่เห็นเลยอะ
ไม่บ้าง
มืดมากจริงๆกัน
เห็นอ่างของทุกคนนะ
พี่ถึงนะคะ
ครับคิดถึงเหมือนกันครับ
เฮียกับคนดูดีๆนะ
คิดถึงมาก
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ดูแลพี่ลิศด้วยนะ
พรุ่งนี้ใช่ครับตีห้า
สู้ๆนะ
เฮียไปสองวันเลยปะ
ลิศลิศลิศกินข้าวหรือยังอ่ะ กลับไปกินกับลิศนะ แบ่งด้วย
ลิศเหรอลิศยังไม่รู้เลยว่าลิศกลับหรือยัง
ขนมจีบอ่ะ
เฮียไปถ่ายเรือนแพสองวันเลยปะ ไม่ละ
เหมือนศาลพระภูมิเข้าไปทุกที
มองไม่เห็นอ่ะ มืดมากอ่ะ
ทำแว่นให้เป็นศาลพระภูมิจริงๆ ถ่ายละครเห็นไหมเป็นโจรก็อย่างนี้แหละ
คนเขียนอยู่ แล้วแล้ว
เนาะมาเป็นแฟนคลับ แทนที่จะได้เป็นแฟนคลับพระเอกเนาะต้องมาเป็นแฟนคลับโจรเนาะ
ชอบชอบชอบมุ้ย
น่าสงสาร
ก็โดนเสน่ห์แรง
น่าสงสารเดี๋ยวเดี๋ยวผู้จัดการผมอยู่ไหนครับเออคุณปอครับ คุณปอช่วยมาดูแลผมหน่อยครับ
อ่ะคุณโน้ตเสร็จอันนี้ให้ให้
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมเซ็นให้ครับ
อยากถ่ายรูปอ่ะ
ถ้าใครว่างก็ไปเอ่อคอนเสิร์ตกินซอฟนะครับ
เด็กสวนควายเลย เป็นไปไป
ถ้าไม่ว่างไป
แล้วก็ ชวนก็เกรงใจ
มืดมาก
คนที่บี้ก็ถ้าว่างก็ไป
เฮียไปสามรอบเลย
โอ้โหสามรอบเลย สุดยอด
สามรอบเลยไปดูเฮียเลย
ไม่เชื่อไปดูพี่บี้ดิ
เนี่ย
อย่า
คนที่เฮียคอนที่บี้ลิฟไปเปล่า
ชัดเจนไหม
คนที่บี้ลิฟไปไหมยังไม่รู้เลยอ่ะ
อ้าว
ให้ป้าหน่อย
เพราะว่าผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะได้เออใช้เพลงอะไร
ยังไม่ซ้อมเลยเหรอ
ครับเพราะว่าตอนนี้ เล่นงานอย่างเดียวเลย
อันนี้ให้น้องด้วยครับ ตุ๊กติ๊ก ถนัดไหมถนัดไหม
ครับ
เฮ้ยแล้วโทรศัพท์วางไว้ตรงนั้นน่ะ
ว่างเหรอ
เออ ไม่เป็นไรหรอกชาร์จแบตอยู่
โตโน่พรีเมียร์ซอฟอะทางใครทางมันด้วยนะเพลงนี้ชอบมาก
ได้ดูได้ดูละครกันบ้างไหม
ชอบมาจีบเลยนะดู
ดู เหรอดูกันหมั่นใจมาก
ดูสิ อยากถ่ายรูปอ่ะ
ต้องคนกับทรงผมไปก่อนนะ
ใช่
เพราะว่า
ที่โรงพยาบาลบอกว่า
กลางไม่ไหว
ตรง
มันไม่ทันแล้วล่ะ
เออ
เขาต้องเป็นอย่างนั้นไปแล้ว
แต่กลางไม่ไหว
แต่ว่าก็ให้ถือว่าเป็นคิดนะ อืมครับ
เขาฝากความคิดถึงมานะ
เฮีย
ครับผม
เฮีย ขอถ่ายรูปคู่หน่อยสิ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไว้ให้
เอาของพี่ถ่าย
เดี๋ยวเราอยากจับมือบ้าง
เฮีย
ครับสวัสดีครับ
มารอเฮียสี่วันเพิ่งเจอเฮียวันเนี้ยจับใจขอถ่ายรูปคู่หน่อย
สวัสดี โอ้
อะไรนะ
ค่ะหมดแล้วยัง
ขอถ่ายรูป